ที่นี่ครับ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้ <laughs> ไอเชม เชม เชม หันมาพูดสารคดีหน่อยเร็ว
อืมเอางี้ไปจะไปไงนี่
อันนี้นี่นี่นี่ถ่ายสารคดีก่อน
เดินไปเดินไป
แชมป์งี้มามามาถ่ายทำที่นี่ไหม
ในขณะนี้นี่ถ่ายอยู่ไหมนี่
ถ่ายอยู่อยู่
ในขณะนี้เราอยู่กันที่ป่าชายเลนใน อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเป็นเขต
เออเยอะ
เขตอะไรวะ
เขตร้อนเขตร้อน
เฮ้ยร้อน
เป็นเขตร้อน ผมจำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่าที่เอ่อสี่สิบสาม
แฉลงแฉลงแฉลง
แฉลงสี่สิบสาม
เอาแฉลงแฉลง
ตอนนี้
เอ
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่เอ่อเอ่อ ต้องไปถามแม่เอิม
แม่
แม่เอิมแม่เอิมไก่เอิมนี่คือใครอ่ะ
เอ่อ
ใครวะ
ผมคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นป่าชายเลนไม่ใช่คิดสิผมว่าใช่ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่กับทีมงานบนสะพานลอย อืมที่นี่มันร้อนมากผมคิดว่าน่าจะประมาณเก้าสิบองศา
เฮ้ ทีมงานผมครับ
มึงคุยกับใครอ่ะกล้องอยู่นี่นี่
มีหลายกล้องไม่รู้จะหันไปทางไหนดีกล้องนี่ก็มีกล้องนี่ก็มีกล้องนี่ไม่เห็นหน้ากูเลยแต่ว่า และตอนนี้พวกเขาเดินเร็วมากผมไม่รู้จะรีบไปไหน อากาศที่นี่ร้อนมาก ต้นไม้ที่นี่สวยงามมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ทำไมไม่รู้ผมไม่เห็นดอกมะลิสักต้นเลย หรือว่าดอกมะลิมันไม่โตในต้นหญ้ากันนะ อืม
มองหน้าเจ้
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือเออ
ใคร
ไม้กูติด
ใครคน
แต่สิ่งหนึ่งที่พวกคุณมั่นใจได้แน่นอนก็คือเอ่อ ที่แห่งนี้และทุกทุกที่มันจะมีพืชชนิดหนึ่งที่สามารถโตได้ทุกที่มันคือหญ้า
เยอะ เยอะจริง
อ๋อและที่นี่มีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์หนึ่งในนั้นเป็นสัตว์อนุรักษ์มันมันมีชื่อว่ายุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยงยงอย่างแต่เนื้อไงวะ
ที่นี่นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อเรียกที่ผมเพิ่งตั้งให้ล่าสุดเลย
อืม
มันมีชื่อว่าป่ามดดุ
บามุนอยู่
มดดุมากกัดผมจังเลยเนี่ยไม่รู้ปีนมาจากไหนนักหนา ตอนนี้ผมเดินมาได้สักประมาณห้ากิโลแล้วมันไกลมากไม่รู้จะถึงที่หมายเมื่อไหร่
ดูสภาพแดดกันครับตอนนี้
เฮ้ย
แดดก็จะอยู่ตรงนี้มั้งครับเนี่ยโอ้ร้อนมาก
ถ้าลองไปดูจากข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยดูแล้วน้ำเนี่ยจะลึกประมาณสิบเมตร อืม
ใครทำสารคดีอย่างเงี้ยไปดิ
ถ่ายอยู่ไหมนี่
มากูถ่ายมั้ง
ถ่ายอยู่
เตรียมเตรียม
เออไอ้คนอยู่
ไม้หล่น
ไปเลย
อืม นี่ดูซะดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยสารคดียังไม่จบ
นี่ ดูดูต้นไม้ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นไม้แต่ชื่ออะไรผมไม่รู้ โอเคนี่คือผู้ช่วยของผมนายยิ่งวัด
ครับผม
ไม่รู้จะว่องไวไปไหนชื่อแม่งวอแหวนเยอะชิบหายเลย เฮ้ย
ใจเย็นครับ
เอาเอาเอาดูท้องฟ้าคุณรู้ไหมว่าวันนี้เป็นอากาศที่ดีแดดไม่ร้อนเลยดูเหงื่อผมสิไม่แตกสักหยด
มา ใจเย็น
อืม
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
นั่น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 ดูนั่นดูนั่นดูนั่นโอ้ดูนั่นโอ้แม่สาวน้อย
ไหน ไม่มีอะไรเลย
ผม ไม่ดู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 ลงไปดูลงไปดูนั่นแม่สาวน้อยผมบอกแล้วไงมันคือหญ้าหญ้าโตได้ทุกที่
ใช่หยาเมื่อกี้
เดี๋ยวต้องหาสิ่งมีชีวิตก่อน แต่วันปกติแบกิลเนี่ยจะต้องลงไปลุยในน้ำแต่วันนี้ผมเจียมตัวเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น
เอาเลย
อืม และที่สำคัญทำไมสะพานเป็นแบบนี้
ระวัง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 
เดี๋ยวไปแชมป์ลงไปดิ
เอ้ย มันร้อนมากและผมคิดว่าตอนนี้เราเดินได้ครึ่งทางแล้วเพราะข้างหน้าผมเห็นป้าย
ว่า
อ่านไม่ออกสายตากูสั้นเอ่อ ศาลาปลงทอง และศาลาทุ่งเฟื้อ
เดี๋ยว
เดินระวังขาด้วยนะตากล้อง
ซ้ายซ้ายขวาครับผม
และตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวขวา ไม่รู้เลี้ยวทำไมเหมือนกันแต่เขาเดินเลี้ยวเราก็เลี้ยวตาม
เราไปตรงดีกว่าเราใจเย็นสิเฮ้ยพี่เขาถ่ายรูปอยู่มึงเนี่ย
อ่า
เผื่อการรีบร้อนการถ่ายวีดีโอ
เฮ้ย โอ้ดูนั่น
เดี๋ยว
นั่นมัน
แม่สาวน้อย
กับดัก กับดักจับปลา แต่ไม่ติดปลาสักตัว
โอ้ยอันนี้อันตรายโคตรนี่ตกลงไปนี่กล้องหายเลยนะ
ระวัง
จ้า
ลาวแล้วด้วย
อู้เหี้ยตกใจ ไอ้สัสไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูไม่เห็นดี
กูก็บอกแล้วว่าระวังระวัง
กูเดินเลยปุ๊บ กูหันไปปุ๊บกูดุ้งเลย
ไอ้เหี้ย
อ่าเมื่อกี้หลุดเฟรมนิดนึงเนื่องจากสะพานมันหักและผมตกใจมากก็เลยลืมดัดเสียง ตอนนี้เราเริ่มเข้ามาลึกแล้ว มันเป็นป่าทึบ ที่มีโคลนหญ้าดินหยักใยและตะไคร่น้ำ ผมอยากจะบอกให้ว่าคุณไม่ควรสบประมาทที่นี่เพราะจริงๆแล้วคุณจะควรจะสบลบหลู่ที่นี่
อืม
มุก จำไว้
หรือเปลือกหอย
โอ้ยกูพูดเยอะจนไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย
เฮ้ยพักเลยพักพักพัก
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงให้ติดเลยนักหนาวะ
เฮ้ย
เดินมาถึงศาลาซึ่งเป็นจุดพักชมวิว อ่าจุดพักชมวิวนะครับเราก็เอาดูหน่อยส่งให้เขาดูหน่อยนี่คือจุดพักชมวิวนะฮะ โอเคแล้วเขากำลังหยุดถ่ายรูปกันเราต้องต่อคิวนะครับเพราะเราเป็นผู้มีสัมมาคารวะ ถึงแม้ว่าผมจะอยากจะแซงเขาก็ตาม แต่เราก็ต้องมีมารยาทนะฮะก็
คนดีสัส
โอ้ดูนั่นนั่น นั่นมันน้ำนี่
What the fuck
นอกจากจะมีน้ำแล้วมันก็ยังมีน้ำเฮ้ย ป่าหางนกยูง
ใช่เหรอ
โมตัวดีชัยว่าไหมครับผม
ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีป่าหางนกยูงแล้วมันยังมีมันยังเป็นที่อยู่ที่ชุกชุมและถิ่นกำเนิดของปลาทอง ปลาทองครับครับ
อ่ะ
ไง
กินให้กล้องดูเร็ว
โอ้นี่มันมด แย่
โอเค
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แบกิวเดินทดสอบดูก่อนเร็ว
เอาแล้ว เดี๋ยวทดสอบ
ให้กูถอดรองเท้าก่อนเลย รองเท้าดำหลามเลยรองเท้าที่เขา
ช่างรถกู เอาครับว่าไงครับ
มีน้ำค่ะแฉะแฉะ อ๋อไปทางนี้ได้
เอาถ่ายยัง
ไปครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่คับแคบมันเริ่มมีโคลนแล้ว และหมวกกูติดต้นไม้ อืม ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ดินแดนรกร้าง ที่นี่มีกลิ่นขี้งัวมากมาย แต่ผมไม่เห็นงัวสักตัว ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำผัดเผ็ดหมดหรือยัง
ไปหมด
อืม โอ้ ข้างๆเป็นบ่อน้ำคุณต้องเดินอย่างระมัดระวัง และตอนนี้กูเริ่มคันนักแข้งแล้วเพราะหญ้ามันบาด อืมขอพิสูจน์หน่อย
อีก
ไม่เลิกโอเค
เฮ้ย
นี่
เดินข้างหน้าเดิน ข้างหน้าเดิน หยุดทำไมเดิน
สำรวจอาจารย์สำรวจ
ถ่ายรูปอยู่แล้ว
จำไหวไหมวะ
กูเตรียมก่อนเลย
ฮะ
ทำไมมึงไม่ใส่แบบกูอ่ะวันนี้วันนี้
กูไม่ได้เอาลงมา
เออไม่เอาลงไม้ไปดึง
กูนี่ไม่ได้พกมาเลยรองเท้าแตะ
อ่าไม่ยังกลัว
โอ้โหเจ็บ ตอนนี้มันเป็นไปด้วยโคลน ซึ่งผมคิดว่ามันคงไม่มีปลิงหรอก ดังนั้นผมสามารถเดินให้แฉะได้
แต่ข้างหน้ามีปิงนะฮะ
มีเหรอ
ข้างหน้ามีปิงอะ
นั่นมันปิงไม่ใช่ปลิง ตอนนี้รถกำลังติด เพราะข้างหน้าเขากลัวโคลนกัน อืม จริงๆน่าจะให้แบกิวนำ แบกิวชอบเล่นโคลน
มันสำอางจังเลย อ่าทำไมหนุ่มๆมันสำอางจังเลยเดินช้าจัง
แน่ไหม ถ้าโคลนลึกกูก็ไม่เล่นอ่ะ
ผู้หญิง ผู้หญิงอาจารย์ผู้หญิง เขากลัวโคลนเปื้อนรองเท้า
นี่ไง ยังพูดไปทางขัดคำ ดู ดู ป่ามดดู
ถามว่าดู
จังเลย และตอนนี้เราต้องให้เกียรติสาวๆ เพราะว่าเขากลัวโคลน โคลนเนี่ย นอกจากจะพอกหน้าให้ขาวแล้ว ยังทำให้เป็นสิวได้ด้วย
นี่หิมป้าพันธมิตรเข้าไปเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังติดแงกเพราะมันไปด้วยความยากลำบาก
เอาเร็วแล้ว
โอ้ย โอ้รู้แล้วทำไมเขาช้า น้ำ น้ำ น้ำมันลึกแบบนี้นี่เอง
เสร็จแล้วตอนนี้ยังไม่ผ่านที
เพราะน้ำมันลึกนี่เอง
เพราะมันซึมลงไปในรองเท้าแล้ว
รู้สึกดีแต่เท้ายาง จากแบกิวน้อยไปแล้ว ตอนนี้ผมกำลังเดินท่ามกลางน้ำที่เต็มไปด้วยขี้งัว
ดู
กลิ่นเหม็นแน่ๆขากลับ
รอขาวครับ
ตอนนี้
หน้าเขียงใจคอมแบกเหมือนกัน
แล้วมันเป็นสิ่งที่ดี เพราะผมจะได้รับรู้ได้ว่า เวลาผมเหยียบบนหลังสัตว์เลื้อยคลาน ผมจะรู้สึกตัวได้ทันที เย็นเท้ามากและหวังว่ามันจะไม่มีปลิง
หวังว่าไงสัส
ตัวใหญ่ไม่เท่าไหร่ ตัวเล็กดึงออกยากสัตว์ ที่แน่ๆ ผมไม่เห็นสิ่งมีชีวิตแถวนี้เลย คาดว่าน้ำมันจะเหม็นเกินไป เหม็นเท้ากูนี่แหละ ปลาเลยตายกัน อืม
เย็นนะมึง
น้ำเย็นด้วย มีหน้าละปลาถึงไม่อยู่ โอ้มันลึกเหลือเกินแถมไม่มีโคลนเลย
โอ้โหตรงนี้
แล้วต้นไม้โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับต้นไม้นี่เป็นต้นไม้สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ เพราะว่ามันมีกิ่งที่งดงามและ มันมีแมลงปอกิน ไปเดินต่อ
ฮะ แมลงปอกินเลยอ่ะ
เพราะว่าจากการเดินในที่โล่งมากเกินไปแดดมันสะสมความเครียดให้กับผมสมองผมเลยเลอะเลือน ตอนนี้ผมกำลังจะกลายเป็นปิงคนที่สองแล้ว สมองผมเริ่มไม่รู้บทแล้วตอนนี้ลืมบทแล้วพูดด้นสดทั้งนั้นเลย
ทีเดียว
แล้วน้ำมันจะเยอะไปไหนเนี่ย น้ำมันจะเยอะไปไหนเนี่ย
เอาเวลาไปเขียนบทตอนไหนวะ
เอ้ยบทไม่มีด้นสดอย่างเดียวไอ้หนู ระวังนะครับน้ำลึกอย่าเดิน
ประเด็นคือผม
ตอนนี้
ผมง่ายใจแต่เขาใจมา
กำลังเดินลัดสนามหญ้าที่เต็มไปด้วยหญ้าและน้ำ
รู้สึกแบ็คเขาเข้าใจรองเท้าพละว่ารองเท้าวอร์มใช่ไหม
น่าจะรองเท้าบูทนะ
นะครับแต่คอมแบทรู้สึกยังไงวะ
แนะนำว่าให้ดูสัมภาระของคุณให้ดีเพราะว่าถ้าโทรศัพท์หรือเป๋าตังค์มึงหล่นมึงหาไม่เจอแน่
พอไหมครับ
ตอนนี้ผมก็เสียวอยู่เหมือนกันเนี่ย
สวัสดีครับ
เตือนเพราะหวังดี
หวังดีไหมครับคุณ
แบกิลครับ
พิธีกร
แบกิลอย่าทิ้งลูกทีมแบบนี้สิครับ
ลูกกีลูกทีมมาเร็วๆครับลูกทีม
คุณทีมมาชอบมาก
ครับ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  คุณจบแล้ว
แบกิวกระจายอยู่วะ ก็
ผมเป็นบ่อน้ำไปกินรู้ไหมครับโอ้ดูที่เท้าผมสิครับ
ครับ
มดขึ้นเต็มเลยผมบอกแล้วว่าป่ามดดุ
อยู่ไงครับ
แล้วทำไมเขาไม่รู้จักไถตรงนี้เหรอเนี่ย
ก็ได้ครับถ้ามีต้นไม้ปลูกได้ครับสองแปลงที่สามก็ได้ถ้ามีเอาเอาลูกดินเก็บไปปลูกได้นะครับที่ว่างๆก็ปลูกได้ครับ
เดี๋ยวกูดูโอ้ยเจ็บ
นะครับเพราะเดิมของเดิมนั้นปลูกแค่สองปี
มีคนถอดรองเท้าทิ้งไว้ไปยัง
น้ำมันลึกเหลือเกิน
ช่างกล้องมีอาจารย์เดินเข้าไปด้านในครับกระจายไปสามแปลงก็ได้นะครับ เอากล้าไม้ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับถ่ายรูปเก็บภาพไปด้วยนะครับ
เออพลาดต่อแม่แบกิว
ก็ดีนะครับ
ฮะ
เขาไปไหนกันนะสองฝั่ง
แบกิวรอด้วยแบกิว แบกิวรอด้วยสิครับ
แบกิวไม่เอาใครเลยทำไมคนแบบนี้วะ
แบกิวรีบจังเลย
ลึก
จะไปทางไหนครับแบกิวให้เลือก จะไปทางใต้ขวาครับ
แบกิวช่วยโทร
ไปกิ้วน้ำกลางเลย
เขาใจขวาอยู่
น้ำกลางเลยครับแบกิวแบกิวไม่ไม่ได้กล้าหาญขนาดนั้นแบ
โอ้โห
แบกิวช่วยโทรกินน้ำประทังชีวิตหน่อยครับ
กิวไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยน ไม่ได้กินแล้วกูตาย
ไม่ตายอ่ะ
Nanti kalau langsung air kosong luar lagi.
แชมป์อย่ากลัวคลิปวิ่งยงนะ หาแชมป์
จบจบอันนั้นจบจบ
ไปปลูกป่าเลยทางให้
ต้องไปตัดด้วยเลย
หนูต้องไปพานุไปขอกล้าไม้มา
แชมป์เดี๋ยวแกเอาคลิปนี้ลงป่ะ
คนที่ถือกล้าไม้อยู่ไหนอ่ะเดินเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ได้ชนไง ให้เขาโยน
น้ำแล้วแบกิวคิดว่าน่าจะลึก
อ่าครับ
แบกิวอยากเดินข้ามนะแต่ก็กลัว นี่เขาเรียกว่าโคลนจำไว้มันเกิดจากดินแห้งที่เปียกน้ำ จำไว้
ไหน
ตอนนี้ตีนกูแฉะ
ตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยครับ แบกิลพอมีคำแนะนำไหมครับ
ผมไม่แนะนำให้กินน้ำแถวนี้แบคทีเรียมันเยอะ
แชมป์ นี่ นี่แชมป์
อะไร
มดไก่อ่ะ
ช่วยเลียมดที่พื้นประทังชีวิตหน่อยครับ
ไม่ก็กำลังหาอยู่นะฮะแต่ว่ามดแถวนี้มันไม่ได้มันเป็นมด
เราต้องไม่เอากล้ามมา
อะไรเนี่ยฮะ
นั่นแหละอยู่ที่ใคร
อยากเดินอยากอยากอยากเสียเพื่อนก่อนเสร็จโปรเจกต์เหรอเพื่อน
ยังไม่เห็นเลย แบกิวไม่ได้กลับบ้านเลย
แชมป์
โทรศัพท์กูนะเพื่อนมึงอย่าหาเล่นเลยแปลก
แชมป์กูรู้มึงร้อนไง
มึงอย่า
ไอ้หมวกนั้นกูกงร้อนหัวร้อนไง
ร้อนอยู่แล้ว
ร้อนอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
กูอยากรู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนกูได้เดินข้าม
เอาครับว่าไงต่อครับคุณแบร์
แบกิว
ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีครับ
ตอนนี้
แบกิวครับช่วยบอกผมหน่อยครับว่าลูกนั้นกินได้ไหมครับ
อากาศมันร้อนมาก กินไม่ได้ครับลูกนั้นกินไม่ได้กินแล้วจะเสียชีวิตทันที
มันคือลูกอะไรครับ
อันทะ
เออ
ฮะ โทรศัพท์กูไม่รอด ถือชูนี่เลยโอ้ งั้นถ้ากูล้มอ่ะ เหี้ยเลย
โหตัววังตีนกูเงินมาเลย
จับด้วยวะ
มึงมึงมึงเก้งโดดลงไปนี่เดี๋ยวกูบอกเดินกลับเป็นเพื่อน
ขณะนี้เราอยู่กับรายการกุ้ยพาทัวร์ เรากำลังอยู่ในป่าดงดิบ
นี่เดินตามเงานี่
หรือฉายาป่ามดดุ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันคนอื่นไม่โดนกัดเลยผมโดนกัดอยู่คนเดียวมดที่นี่ดุมาก ผมคาดว่ามันจะเป็นสายพันธุ์มัจจุราช
เฮ้ยเฮ้ยจูว่าเออ
รุนแรงกว่ามดกระสุน และสิ่งที่ผมแปลกใจก็คือที่นี่เป็นป่าน้ำจืดแต่ไม่เจอปิงสักตัว
ปิง
ถ้ารุนแรงกว่ามดกระสุนนี่มึงโดนกัดทีเดียวคงตายอ่ะ
เฮ้ย เอาออกไปแล้ว ใครปิงไง พ่อนั่นปิง ตอนนี้ สิ่งที่ผมได้ค้นพบมันน่ากลัวกว่าแดด
นี่ถ้าเดินเดินหาพวกพวกมึงจะช่วยกูไหม
นั่นก็คือ กูร้อนตีน
<laughs>
แล้วไม่ใส่รองเท้า รองเท้ามันเหม็น
แซม
โอ้
อย่าลืม
โอ้นี่มัน หลุมรัก แต่หล่นลงไปมึงจะไม่รักใครอีกเลย ตอนนี้หลังจากออกไปข้างหน้าเราจะไปถ่ายรูปที่ริมทะเลกัน
ไปเดินไปทางนู้นดีกว่าไหม
ตอนนี้ไป มึงคิดดีแล้วเหรอ
หลงทางไม่รู้นะเว้ย
เขาจะอยู่เซ็นทรัลนี่มั้ย
ไม่หยุดมันคนละทางกันเขาจะไปหาดสมิลา
เราไปโชว์ความเป็นผู้ใหญ่นะ
จุดประใช่เราจะเราจะไปหาดสมิลาเพื่อไปโชว์ความเป็นผู้ใหญ่เราจะไปจับนมนางเงือก
<laughs>
ตอนเราเป็นเด็กๆเราต้องไปถ่ายรูปไงแต่เมื่อเราโตเราต้องโชว์พาวให้ดีกว่านั้นว่าเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เหี้ย
แล้วเกาะแมวเกาะหนูเราไปทำอะไรดี
ว่ายข้ามไปดีกว่าว่าย
ไปดูทอมแอนด์เจอรี่
สมองมีแค่นี้ใช่ไหม แย่
เหี้ย
โอ้ สุดยอดเลย
ไฟสมิลาเราโชว์ความเป็นผู้ใหญ่แต่เด็กด้วย
เดียวหัวก็แตก
มันสุดยอดมาก ร้อนตีน
นี่เดินตามเงานี่ไม่ร้อน
ใช้หลักการอะไรจะไม่ร้อนวะ
มึงไม่เดิน
จ้วงครับเข้าไปในร่องแล้วตอนนี้
เงาไม่ร้อนไง
ร่องเขาได้แหกออกไปแล้ว
ยอมได้เหรอกูเหยียบเงามึง
เฮ้ย
ผมไม่ถือครับ
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่าขึ้นเสียว
อย่าอย่า
โอ้ยแต่ร้อน
ไอ
ร้อนจริง
ว่า
อากาศมันร้อนมาก
กูต้องแทงตัวในชั้นเท่านั้น
แต่ร้อนตีนมากกว่า
โอ้ยใครก็ได้ให้กูขี่คอหน่อย
เมื่อกี้เราได้ทำการปลูกป่ามา มันมีชื่อต้นไม้ว่าต้นหยีน้ำ
ดีนะ
หยีน้ำ
เปลี่ยนเป็นหอยหีบนี่จะเพาะมาก
ฮะ
เปลี่ยนเป็นหอยหีบ
ถอดรองเท้าด้วย
ไม่เอา
หยีน้ำ
นั่นไง
กูเริ่มหมดบทแล้วเนี่ยต้นสดแล้วซึกผิดบทหนึ่ง
โอเค พักไหมครับแบกิว
เมื่อกี้เราได้อนินทาตอนนี้ไปแล้ว และแกหันมามองด้วยสายตาที่เหยียดหยาม และดูหมิ่นพวกเรามาก
ไอ้สัส
เพราะว่าวันนี้เขาได้ใส่หมวกที่แปลกประหลาด ทำให้เรารู้สึกแย่ แถมแกยังพาความร้อนมาติดหัวแกอีก
นี่เขาเรียกว่าหมวก หมวกเป็นสิ่งที่ไว้คลุมหัว
มันก็ใช่ดิ
ความร้อน
บอกบ้านมึงเอาไว้คุมไข่เหรอ
ใช่
ทำไมคุณพูดติดเลนแบบนี้ คุณรู้ไหมว่ารายการเรา ห้าสิบห้า บวก
มึงรีบเดินสิครับ
ไปรุ่นแก่เลยนะ
เออจะว่าขายกูร้อน
แปดสิบบวกเลยก็ได้
สิ่งที่มันเป็น สิบแปด บวกเราไม่ควรพูดเพราะรายการเราเป็น ห้าสิบห้า บวก
เราควรพูดในสิ่งที่เป็นห้าสิบห้าบวก
ตอนนี้ก็ได้ค้นพบสิ่งที่น่าน่ากลัวมาก น่ากลัวกว่าร้อนตีนมันคือเหงื่อกูเอง เข้าตาแสบยิบหาย
เหงื่อมึงนี่ไหลเข้าตาบ่อย
เอออะไรเหงื่อไหลเข้าตา
แงะฝากกูเหล่า แล้วกูจะรับมันทำไมวะนี่
นะเอามาให้กูไว้มา มา
เอาของมือ
เออ
มาเดี๋ยวกูถือกล้องให้
มีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับ
อ๋อเออเออเออ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
เงาหายอีกแล้วไอ้สัตว์
มันน่าแปลกเนอะ
อะไร
แดดก็อยู่เท่ากันทุกที่ แต่ความร้อนกลับไม่เท่ากัน <laughs> ส่วนที่มีแดดมันก็มีแดดตลอดแล้วมันก็ต่างอยู่เวลาเท่ากัน
ผู้ชมที่อยู่ในชาย
แน่ใจว่าเดินมาถูกนี่
ฮะถูก
ทำไมมันมีหลายทางแยกอย่างนี้
เชื่อกูกูจำทางได้ แล้วใครจิ้มตูดกูนักหนาเนี่ยฮะ แย่
คือไปทะเลนี่ไปซื้ออะไรวะ อ้า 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 ทำไมตรงนี้มันโคตรร้อน แบกิวช่วยอธิบายหน่อยท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ
มันช่างร้อนเหลือเกิน
เดี๋ยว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 
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเขตกดอากาศ
อ้าว อ้าว
ผมคิดว่ามัน
มึงวิ่งสิเฮ้ย รออะไรล่ะ โอ้ย
อย่ารีบอย่ารีบ
ร้อนตั้งแต่ไม่ร้อนเลย
อย่ารีบตากล้องตามไม่ทัน
ไอ้ตากล้องวิ่งหนีแล้ว โอ้แย่
ตากล้องไปไหนวะ
แม่เอาอะ
เราเข้าไปอีก